เรื่องการเรียนค่ะ
เรื่องเรียนใช่ไหมครับ เรื่องเรียนอ๋อก็ <coughs> ผม เข้าวงการมาแรกๆก็ประมาณอยู่ปีหนึ่งครับผมก็คือเริ่มงานจากทำงานห้องอัด
อือฮึ
กับพี่บอยโกสิยพงษ์ก่อนครับแล้วก็ ช่วงนั้นก็เรียนอยู่เรียนที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญครับผมเรียนคณะ IBM บริหารธุรกิจระหว่างประเทศครับผม สิ่งหนึ่งที่ คุณพ่อย้ำกับโตตลอดก็คือ เรียนให้จบ ไม่ว่าจะชีวิตคุณจะเป็นยังไงไม่ว่าจะชอบดนตรีขนาดไหนเรียนให้จบนี่คือสิ่งที่พี่อยากจะ เน้นให้กับทุกๆคนด้วยครับคือ จบ3 เดือนนี้ไปแล้วเนี่ยอยากให้หาเวลากลับไปเรียนมากๆเพราะว่าการเรียนมันเป็น เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นหน้าที่ของการเป็นเด็กครับ ความฝันก็คือความฝันนะแต่หน้าที่ก็คือหน้าที่เข้าใจไหมครับคือความฝันทุกคนมีความฝันไม่เหมือนกันแต่หน้าที่ก็คือหน้าที่คุณจะร้องเพลงให้เก่งไงคุณก็ต้องมีความรู้คุณก็ต้องเรียนให้รู้เรื่อง ใช่มันมีหลายๆครั้งที่เราต้อง ออกมาหาความฝันดูที่การทิ้งการเรียน แต่สิ่งที่น้องเห็น หลายๆคนที่ออกมาทำและประสบความสำเร็จเนี่ยเขาคือหนึ่งใน ร้อยล้านพันล้านคนที่เผอิญไม่ได้เรียนแล้วออกมาแล้วทำและได้ไปถึงจุดนั้น สื่อไม่ได้พูดถึงอีกหลายล้านคนที่เขาออกมาแล้วเขาไม่ได้สิ่งเหล่านั้นความรู้มันจะเป็นสิ่งที่จะติดตัวเราไปตลอดชีวิตฉะนั้นขอจริงๆขอให้เวลาหากับเวลาไปเรียนมันจะ มีประโยชน์ต่ออนาคตของคุณมากๆครับผม
โอ้โหหนักไหมตอนนั้น
ตอนนั้นนะครับก็ เรียนที่เนี่ยเรียนที่ ABAC บางนานะครับ ก็เรียน คาบแรกก็ 9:30 นก็เรียนไปเรียนไปปุ๊บเข้าห้องอัดก็จะประมาณ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มก็เสร็จประมาณตี 1 ตี 2นะครับกลับบ้านแล้วก็นอนแล้วก็ตื่นไปเรียนต่อครับผม ก็ <laughs> อย่างนั้นแหละครับ <laughs> ก็อาจจะมีเวลาไปเที่ยวกับคนอื่นน้อยลง
อืม
แต่เมื่อเราอยากได้สิ่งอะไรที่มัน มากขึ้นกว่าคนอื่นมันก็ต้องยอมจ่ายมากขึ้นกว่าคนอื่น
มีเบลอมีอะไรไหม
ก็ ประจำครับก็มีบ้างครับแต่มันก็ต้องทำไม่ได้ครับมันก็
เออ
ให้ทำไงอ่ะ
ดื่มแบรนด์ชื่อคุณได้
ดื่ม ถูกต้องนะครับ <laughs> ก็นั่นคือสาเหตุด้วยครับที่ไม่มีโอกาสคุยกับ ได้มีโอกาส เรื่องอะไรแสดงโฆษณาแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้กับแบรนด์แต่หลายคนมองว่า
อืม
ขอเป็นกำลังใจให้เนี่ยเหมือนกับพูดกันเล่นๆเพื่อสนุกแต่จริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะจริงๆ message ที่เราต้องการสื่อกับแบรนด์ตั้งแต่แรกนี่ครับก็คือ ตั้งแต่เด็กเนี่ยหลายคนจะบอกว่าเรียนกับดนตรีไปด้วยกันไม่ได้ทุกคนพูดอย่างนี้หมดเลยกับพี่ทุกคนบอกไปไม่มีทางไปด้วยกันได้ถ้าอยากเล่นดนตรีก็ไม่ต้องเรียนออกมาเล่น บางคนที่อยากเรียนก็ไม่เล่นดนตรีด้วยไม่แตะอย่างอื่นเลยเพราะว่าคิดว่า ฉันต้องเรียนให้ได้ แต่พี่คิดว่าเราก็สามารถเรียนได้อย่างเต็มที่และสามารถเล่นได้อย่างเต็มที่เหมือนกัน
อืม
แน่นอน เรียนอย่างเต็มที่เล่นอย่างเต็มที่เนี่ยเวลาคนเรามี24ชั่วโมงเท่ากัน เวลาที่จะเอาไป เขาเรียกว่าอะไรสมัยนี้ต้องเวลาที่เอาไปชิลๆกับเพื่อนๆมันอาจจะ น้อยลงนิดนึง แต่อย่างที่บอกเมื่อคุณอยากได้อะไรที่มันดีที่มันมากกว่าคนอื่นคุณก็ต้องจ่ายในราคาที่แพงขึ้น
ใครมีคำถามอะไรไหมลูก
ครับ
แล้วเคยแบบผิดพลาดมากที่สุดบนเวทีนี้เป็นเรื่องใช่
ผิดพลาดใช่ไหมครับ
อยากรู้
ช่วยให้ฝรั่งอารมณ์ดีหน่อยฝรั่งเครียด
ผิดมันมีหลายครั้งมากครับแต่ คือพูดถึงแบรนด์ขึ้นมาแล้วเนี่ยพี่ก็ มีทีหนึ่งพี่เล่นคอนเสิร์ตเดี่ยวตัวเองนี่แหละครับแล้วก็ต้องพูดชื่อขอบคุณสปอนเซอร์
<laughs> ยังไม่ทันเล่าเลยใส่แล้วอะ
ถามล่วงหน้าก่อนได้ไหม
พี่คงไม่ต้องเล่าต่อใช่ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือพี่พูดก็พี่ก็พูดชื่อผิดแต่ครับแค่นั้นเองครับ ครับ
แล้วแก้ไขยังไงคะหรือไม่ทันได้แก้หรือยังไง
ก็ลงไปคุกเข่ากราบขอโทษ ขอโทษนะครับจริงๆครับคือเรามันเพอมันพูดมันหลุดไปเองครับ คือบนเวทีเนี่ย จะถามว่าบนเวทีมันเรื่อง ขึ้นบนเวทีมันไม่เหมือนกับตอนซ้อมทุกสักครั้งเลยใช่ป่ะขึ้นเวทีเนี่ยมันนั่นคือเสน่ห์หนึ่งของบนเวทีนะมันจะมีบางครั้งที่ขึ้นไปปุ๊บ เอียไม่ดังบ้างนะบางทีขึ้นไปปุ๊บเฮ้ยร้องแล้วไม่ได้ยินเสียงตัวเองดนตรีไม่เห็นได้ยินเลยตอนซ้อมได้ยินชัดดีเลยขึ้นไปปุ๊บ เอียไม่ดังบ้างไมค์ไม่ดังบ้างมอนิเตอร์ไม่ได้ยินบ้าง ตรงนี้ต้อง blocking เอาเดินผิดบ้างประจำครับพี่ก็ประจำเลย blocking ก็ผิดกระจุยไปตลอดเพราะว่า เราต้องคิดหลายๆอย่างอ่ะฉะนั้นก็ ถามว่าทำไงก็ ต้อง
ซ้อมอ่ะ
ซ้อมให้ดีๆ แต่ มันจะมี ทำใจไว้เลยมันจะมีพื้นที่ ของการผิดพลาดอยู่แล้วบนเวทีเพราะมันคือเสน่ห์ของบนเวทีอ่ะมันสดเนี่ยทุกอย่างมันเป๊ะไปมันก็ไม่ค่อยดีมันก็รู้สึกแบบเฮ้ยทำไมนี้มันเป๊ะจัง เราก็ต้องด้นสดนะครับซึ่ง ความเขาเรียกอะไรความสามารถแล้วก็ ประสบการณ์ตรงนี้มันต้องใช้เวลาประสบเจอไปเรื่อยๆต้องเจนเวทีอ่ะขึ้นไปเรื่อยจนแบบ ไม่ได้ยินก็ต้องไม่ได้ยินก็ต้องร้องให้ได้เล่นดนตรีมาไม่ได้ยินเลย ear monitor อยู่ดีก็ดับ ear monitor อยู่ดีแบบ แบตหมดเงี้ยปุ๊บขึ้นมาปุ๊บไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะแล้วทำไงอ่ะหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวผมขอลงไปเปลี่ยน ear ได้ไหมไม่ได้มันก็ต้องด้นสดอ่ะมันก็เป็นเสน่ห์หนึ่งของการแสดงสดอะครับ
แล้วก่อนที่พี่โตจะประสบความสำเร็จขนาดเนี้ยฮะ
ครับ
ตอนที่พี่โตฝึกอะไรอยู่พี่โตเคยรู้สึกว่าฝึกแล้วแบบเอ๊ะทำไมไม่เก่งเร็วเท่าคนอื่นหรือว่าทำไมทำไม่ได้สักทีไหมครับ
ประจำถึงวันนี้ก็ยังรู้สึกอยู่เลยครับผม
แล้วพี่โตมีอะไรแบบ
พี่ว่าพี่อยากจะให้มองมุมบวกของตรงนี้นะ มุมบวกของการที่คิดว่าเมื่อไหร่เราทำไมเราทำไม่ได้สักทีอะมุมบวกของการคิดว่าเราไม่เก่งอะ ทำไมคนนี้ได้เร็วกว่าเราทำไมเราทำไม่ได้อย่างใจสักที ตรงเนี้ย ถ้าคนไปมองมุมว่า ฉันไม่มีวันได้อย่างเขาหรอกถ้าคุณบอกกับอย่างนี้ตัวเองอ่ะก็จบเลยปิดเรื่องเลยไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ถ้าคุณมองว่า เมื่อเขาทำได้ ฉันก็ต้องทำให้ได้ถ้าคุณมองว่าคุณไม่เก่งก็แปลว่าคุณต้องมีพื้นที่ให้การพัฒนาถูกปะ ฉะนั้นเนี่ยมองมุมนี้ดีกว่า มันทำไม่ได้ดั่งใจอ่ะ
ครับ
ทุกวันนี้ที่พี่เล่นในคอนเสิร์ตพี่ก็ เมื่อกี้ที่เขาเปิด VTR ดูพี่ก็หัวเราะพี่ไม่กล้าดูพี่หัวเราะผมไม่อยากดู เขาถามทำไมไม่อยากดูพี่บอกพี่อยากดูเพราะพี่เขินดูแล้วรู้สึกแบบ ดูแล้วเขินตัวเองดูรู้สึกมันกลับไปดูที่บ้านเนี่ย เล่นเกือบทุกครั้งพี่ก็ตามไปดูคอนเสิร์ตตัวเองดูผลงานตัวเองแล้วก็บอกได้เลยว่าทุกครั้งไม่เคยมีครั้งไหนที่จะพอใจสักครั้งเลยรู้สึกว่าตรงนี้ยังเล่นไม่ดีตรงนี้ยังร้องตรงนี้ยังไม่ดีตรงนี้ยังพลาดอยู่ การที่มองมุมนี้ไว้เนี่ยมันช่วยให้เรากระตือรือร้นแล้วก็ก้าวหน้าไปตลอดอย่างที่คุณบอกอย่างที่พี่บอกอะถ้าเกิดคิดว่าวันไหนพอใจแล้วเว้ย พอละเก่งละ คุณหยุดยืนกับที่แล้วพอคุณยืนกับที่คุณก็จะเริ่มเดินถอยหลัง
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยมองมุมนี้ไว้ดีกว่าถ้าเกิดทำไม่ได้ต้องทำไม่ได้ดิ ต้องแสดงให้เห็นต้องแสดงให้เห็น ให้กับตัวเองเห็นนะสำคัญที่สุดเลยว่า อยากทำให้ได้อะฉันจะเอาให้ได้อะ เนี่ยจะร้องให้ได้อะ ใครจะว่าไงฉันต้องร้องให้ได้อะ แล้วก็มุ่งมั่นและอย่างที่บอกกำลังใจรักตัวเองเยอะๆแล้วก็ซื่อสัตย์กับทีมงานซื่อสัตย์กับแฟนเพลงตรงนั้นจะเป็นกำลังใจให้กับเราเยอะๆครับ
ครับ
ใครมีคำถามอีกไหม
มีใครมีคำถามไหม
ช่วยได้เยอะ
ตอนนี้รู้สึกว่าเป็น ปรึกษา หัวใจนิดนึง
มีไหม
มีไหม